ณสถานที่แห่งหนึ่งที่ผู้คนต่างเล่าขานว่ามีแต่ในความฝันสถานที่กลางวันและกลางคืนมาพบกันที่แห่งนี้อยู่ซ้อนทับกันระหว่างความฝันและความจริงสถานที่แม้แต่เทพก็มีกล้ำกลายยกเว้นแต่พระอริยะเจ้าหรือผู้ที่โชคชะตากำหนดไว้ แต่ก็นานมาแล้วนครมณีรัตนเทพเป็นเมืองด่านหน้าที่อยู่ระหว่างเมืองมนุษย์กับหิมพานต์ปกครองโดยกษัตริย์หนุ่ม อุตมพรหมในท้องพระโรงกษัตริย์หนุ่มจากแดนไกลอุตมพรหมกำลังครุ่นคิดและกังวลกับบางเรื่องจึงตรัสขึ้นกับมหาอมาตย์คู่พระทัยว่า
ท่านอำมาตย์นี่ก็เข้าขวบปีแล้ว ที่เราส่งครุฑทริน กับเกษราองครักษ์จอมเวทของเราทั้งสองไปตามหาจันทการคณิษฐาเราจนป่านนี้ ยังไม่ได้ข่าวสารอันใดเลยท่านมีความเห็นเช่นไรทรงอย่าวิตกไปเลยพระเจ้าข้าเมื่อ2 วันก่อนกระหม่อมสัมผัสกับพลังบางอย่างถึง2 ครั้งทางทิศตะวันตกของแดนสยามเป็นพลังชนิดเดียวที่อยู่ในร่างกายขององค์หญิง จันทการคือเพชรรุทราชกระหม่อมคิดว่าไม่เกิน2 วันนี้เราจะได้รับข่าวดีจากทั้งสองพระเจ้าข้า และในคืนนั้นเองก็มีข่าวสารจากแดนไกลคือครุฑทรินและเกษราในสารนั้น แจ้งข่าวของการพบองค์หญิงจันการการแล้วทรงปลอดภัย และทั้งสองได้อารักขาอยู่และได้เล่าเรื่องต่างๆ ให้องค์หญิงรับทราบแล้ว แต่องค์หญิงยังไม่เสด็จกลับพระนครในตอนนี้เพราะต้องช่วยชาวบ้านกำจัดจอมมารตโมทาสผู้โหดร้ายได้เข้ามาในดินแดนของมนุษย์ทำร้ายผู้คนกับมีแผนการร้าย ในการที่จะนำตัวองค์หญิงไปในเมืองของมันเพื่อจะเอาพลังจากเพชรรุทราช มาเป็นของตนที่มันรู้ว่าเพชรอยู่ที่ไหน เพราะมันหลอกล่อให้องค์หญิงแสดงฤทธิ์ ท่านอำมาตย์เชิญเสด็จน้องหญิงมัทการมาหาเราด่วนที่ท้องพระโรง ขณะนี้เมืองมนุษย์มีภัยเสด็จพ่อเคยตรัสสั่งเราไว้หากเพศภัยอันใดเกิดขึ้นที่เมืองมนุษย์โดยเฉพาะที่สยามประเทศที่ผู้คนที่มีพระคุณกับบ้านเมืองเราบุคคลเหล่านี้เป็นมนุษย์กลุ่มเดียวที่เข้ามาที่นี่และกอบกู้เมืองและชาวเมืองไว้จากทรราช เราจะไม่นิ่งดูดายพอดีกับต้องไปช่วยน้องหญิงจัดการด้วยหมอนักงานนี้พี่ขอฝากน้องหญิงมาตรการด้วยหลังจากพี่เสร็จงานหลักทางชายแดนที่สายสืบแจ้งข่าวว่ามีสัตว์ร้ายจากแดนไกลถูกปล่อยออกมาสงสัยเป็นฝีมือของกษัตริย์ตโมทาสหลังจากเสร็จงานทางนี้พี่จะตามน้องไปช่วยอีกแรงหนึ่ง งง
ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะเสด็จพี่น้องรอเวลานี้มานานเหลือเกินน้องจะมีองค์รักฝีมือดีไปด้วยอีกอย่างข้างนอกนั่นมีครุตรินกับเกษราอยู่ด้วยแค่สองคนนี้ก็เหลือเฟือละอ้ออีกเรื่องหนึ่งที่เสด็จพี่รับสั่งไว้ว่าหากพบใครก็ตามที่ใส่สร้อยสัญลักษณ์องค์สุริยเทพนั่นคือผู้มีพระคุณที่เสด็จพ่อเคยกล่าวถึงน้องอยากพบคนนั้นแล้วสิน้องสาวของพี่เรากำลังจะไปช่วยน้องแล้วรอก่อนนะน้องรักพี่สาวคนนี้จะรีบเดินทางณบัดนี้เลยขอองค์สุริยเทพและเสด็จพ่อคุ้มครองเราด้วย
ณที่แห่งหนึ่งสูงเสียดฟ้าวิมานฉิมพลีครุฑหมื่นเวหาได้รับรู้ถึงพลังของเพชรรุทราชมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อครั้งหนึ่งถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลงไปหาเธอก่อนมันณที่หนึ่งใต้มหาสมุทรเกษียณสมุทรพญานาคหมู่วารีก็รู้สึกถึงพลังของเทพรุทราชเช่นกัน ชะไอ้นกกระจอกคิดว่าจะไปหาเธอก่อนเราหรือฝันไปเถอะณที่แห่งนี้ก็เช่นเดียวกันนครแห่งความโหดร้ายกษัตริย์ตโมทาสผู้โหดเหี้ยม และคลั่งแค้นในพลังของเพชรรุทราชที่ครั้งหนึ่งเคยได้เป็นเจ้าของข้ารออยู่มนุษย์เผยปลุกมหาพูดขึ้นมาบัดเดียวนี้
พวกมันถูกปลุกขึ้นมาจากมนต์ดำและบางตัวถูกปล่อยออกจากกรง มันได้เรียนรู้จากครั้งที่แล้วและกลับมาแก้ไขทำให้รู้จุดอ่อนของมนุษย์ ครั้งนี้พวกมันมั่นใจว่าจะพิชิตมนุษย์กลุ่มนี้ได้เพราะมันนำสัตว์ร้ายที่ถูกฝึกมาอย่างดีสัตว์ร้ายที่ไม่กลัวพระเวทจากผู้ทรงฤทธิ์เราจะได้รู้กันอีกไม่นานนี้ ขณะที่ทั้งเทพและปีศาจได้ระดมสรรพกำลังเพื่อมาทำลายและแย่งชิงหรือช่วยเหลืออีกมุมหนึ่งจากแดนไกลโพ้น ทุกอย่างถูกดำเนินไปตามครรลองของสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากโชคชะตาหรือลิขิตสวรรค์ก็ยากที่จะรู้ได้ในขณะที่จุดต้นกำเนิดของเรื่องราวก็มาถึงจุดที่พร้อมในการเดินทางวายุมลิพลับพรึงและเวทิตก็ได้ทำการประชุมทีมพรานนำทางและลูกหาบจากการช่วยเหลือของผู้ใหญ่บ้านทุกอย่างครบพร้อมทั้งพรานและลูกหาบครบครันพวกเราก็ได้ประชุมกันถึงการเดินทางที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยที่ประชุมให้ไอ้สี่คนคือไอ้มีไอ้การไอ้ชดาไอ้แว่นคอยเฝ้าระวังภัยอยู่ที่นี่เพราะถ้าไปกันหมดแล้วพวกมันกลับมาจะไม่มีใครคอยดูแลชาวบ้านและผู้ใหญ่กับสองสาวชบากับชวนชมข้อหลังนี้ทำให้ไอ้สี่ตัวนั่นไม่กล้าปฏิเสธ พวกเราได้เตรียมตัวกันอย่างดีเพราะเรามีเวลากันเป็นเดือนเรามีพรานรุ่นเก่าฝีมือดีที่มีประสบการณ์เป็นพรานรุ่นเดียวกับผู้ใหญ่สมัยหนุ่มๆครั้งนี้เราต้องคอยปรึกษาวิชาพรานจากพรานต่วยเพราะอาวุโสที่สุดในป่ามีอันตรายจากสัตว์ป่าและสิ่งที่เรามองไม่เห็นผิดกับวายุกับมะลิสองคนนั้นดูไม่สะทกสะท้านอะไรเลยยังยิ้มและสนุกอยู่ตลอดยิ่งกับพลับพรึงด้วยดูเข้ากันสนิทเลยตามติดกันตลอดเจอพลับพรึงตรงไหนจะมีสองคนนั่น และแล้ววันเดินทางก็มาถึงผู้ใหญ่ได้ฝากจดหมายมาให้กับคุณหนูพิรดาที่แกเคยเลี้ยงและอุ้มกระเตงตอนที่แกทำงานให้กับเจ้านายเก่าคุณหนูพิรดาเป็นผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่า อ้ออีกอย่างหนึ่งเพื่อนพ่อที่ชื่อพรานเสยเป็นพรานเก่าแก่ที่เคยลุยดินแดนลึกลับมาแล้วมีแค่คนเดียวที่จะช่วยแนะนำเส้นทางให้ได้ ขอให้ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัย
ช่วงเวลาหนึ่งวายุและมะลิได้ใช้โอกาสที่ปลอดผู้คนเข้าไปเล่าความจริงเกี่ยวกับที่มาของพลับพลึงหรือองค์หญิงจันทการแห่งนครมณีรัตนาเทพข้าพระพุทธเจ้าครุฑทินกับเกศราอักเอกขอถวายความจริงกับองค์หญิงจันทการอย่างละเอียดพระเจ้าข้าพลับพลึงหรือจันทการตะลึงจนตัวแข็งแต่ก็ตั้งใจฟังเรื่องราวต่อไปนี้ ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วเสด็จแม่ของพระองค์ได้พาองค์หญิงและพี่สาวคือองค์หญิงมัณฑกาพระพี่นางของพระองค์ไปสักการะเทพเจ้าตามประเพณีที่สืบต่อกันมาโดยพระเชษฐาไม่ได้ไปด้วยคือพระเจ้าอุตมพรหมซึ่งเป็นกษัตริย์ของเมืองมณีรัตนาเทพ ในขณะขากลับมาเมืองได้เกิดพายุใหญ่พัดรถม้าพระที่นั่งของพระองค์จนตกลงไปในมหาสมุทรเหล่าข้าราชบริพารได้ใช้เวลาค้นหาอยู่นานถึงได้พบกับพระธิดามัณฑกาเพียงพระองค์เดียวซึ่งนั่นหมายความว่าทั้งสองพระองค์สิ้นพระชนม์ แต่ในความเป็นจริงเราได้รู้ในภายหลังจากนั้น 2-3 ปีว่า องค์หญิงทรงอยู่ในกระเช้าและลอยไปที่ฤาษีเทพมณีซึ่งกำลังบำเพ็ญบารมีอยู่ได้นำองค์หญิงไปเลี้ยงดูจนถึง2 ขวบปี ฤาษีเทพมณีผู้นี้เป็นผู้ที่ได้รับพรจากเทพเจ้าจากการบำเพ็ญเพียรมานาน โดยเทพเจ้าให้พรในการสร้างอาวุธที่มีพลังของพญาครุฑและพญานาคเข้าด้วยกันในสิ่งเดียวคือเพชรครุฑราชมีอานุภาพร้ายแรงมากโดยฤาษีมีลูกศิษย์เอกอยู่3 คนคือพญาครุฑพญานาคและกษัตริย์ตโมธาทั้งสามได้ทำการแย่งชิงเพชรครุฑราชกันจนเกิดสงครามใหญ่ระหว่างมนุษย์และเทพสงครามดำเนินไปอย่างไม่สิ้นสุดสร้างความเดือดร้อนไปทั่วทั้งดินแดนหิมพานต์ในขณะที่ยังต่อสู้กันอยู่กษัตริย์ตโมธาได้มีโอกาสคว้าเพชรครุฑราชมาครอบครองได้สมใจแต่ด้วยอานุภาพของพลังของครุฑและนาคจึงทำให้คนที่ได้สัมผัสต้องถูกฤทธิ์ของพลังเผาผลาญจนมอดไม่ปังตายรูปร่างอัปลักษณ์เจ็บปวดแสนสาหัส ในขณะที่สงครามสิ้นสุดลงกษัตริย์ตโมธาได้กล่าวคำเคียดแค้นไว้ว่าจะกลับมาอีก ส่วนพญาครุฑและพญานาคหลังจากที่พ่ายแพ้ก็กลับไปถิ่นของตัวเองเพื่อรอเวลาฤาษีมณีเทพจึงตัดสินใจใช้อิทธิฤทธิ์ทั้งหมดที่มี โดยนำเพชรครุฑราชนี้ใส่ไว้ในร่างกายขององค์หญิงเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และได้นำองค์หญิงไปให้กับพรานคนหนึ่งในดินแดนสยามเพื่อให้รอดพ้นสายตาของเทพและปีศาจ ส่วนตัวฤาษีก็เข้าป่าลึกบำเพ็ญเพียรจนหายสาบสูญไปจนบัดนี้ ตอนที่องค์หญิงแสดงฤทธิ์นั้นจึงทำให้หม่อมฉันกับเกษรารู้ความจริงแต่ไม่ใช่แค่เราสองคนนี้เท่านั้นยังมีเทพและปีศาจอาจจะรู้ด้วยรวมถึงมนุษย์บางกลุ่มก็ต้องการต่อจากนี้ไปขอองค์หญิงงดแสดงอิทธิฤทธิ์เพราะอันตรายต่อองค์มาก กระหม่อมกับเกษราจะคุ้มครององค์หญิงเอง จันทการก็ขอให้ปิดเป็นความลับและให้ทำตัวเหมือนเดิมคือพลับพลึงวายุและมะลิส่วนเวทิตก็ขอให้ปิดไว้อย่าบอกไปเรากลับไปกันได้แล้วการเดินทางก็เริ่มต้นหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลจุดหมายแรกคือศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าของพิรดายอดหญิงตำนานไพรผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการพรานและพรานเสยผู้เป็นเพื่อนกับผู้ใหญ่ที่เหลืออยู่คนเดียวที่รู้ทางไปดินแดนอาถรรพ์พวกเราพร้อมลุยไปไม่ว่าจะเป็นนรกหรือสวรรค์ได้พบกันแน่ในขณะที่เราเดินทางอยู่นั้นเราไม่รู้กันเลยว่ามีมหาภูตตนหนึ่งแอบตามเราอยู่ห่างๆโดยมีวัตถุประสงค์ร้ายแน่นอน
ข้ามมาอีกดินแดนหนึ่งของความเจริญของเมืองณสถานทูตไทยในต่างแดนมีเหตุการณ์เร่งด่วนทางการข่าวโดยท่านทูตหม่อมหลวงนรินทราต้องแบกรับภาระนี้อย่างหนีไม่พ้นเพราะมันคือผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นเรื่องสำคัญ เข้าประชุมกับท่านทูตโดยด่วนเลยเอาล่ะเรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติเราตอนนี้เราถูกกดดันจาก CIA และสภาความมั่นคงรวมถึง FBI ก็เข้ามาร่วมด้วยตอบเขาไปว่าเราจะให้ความร่วมมือพรุ่งนี้ผมจะกลับประเทศไทยด่วนส่วนการประชุมร่วมก่อนปฏิบัติภารกิจจะสมยศคุณช่วยประสานทางต่างประเทศให้ไปประชุมที่ศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าที่ภาคเหนือและให้เลขาผมติดต่อชลอดผู้อำนวยการศูนย์ให้จัดเตรียมห้องประชุมไว้พรุ่งนี้ผมจะรีบลงไปอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้เป็นความลับระดับสูงสุด ในห้องประชุมหรูมีผู้เข้าร่วมประชุมก็สายลับนี่แหละมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนื้อหาสาระในการประชุมคือทางเครื่องบินตรวจการชั้นสูงของ CIA ได้ตรวจจับพลังงานชนิดหนึ่งทางภาคตะวันตกของไทยอยู่ระหว่างกึ่งกลางทางไทยกับพม่ายังไม่แน่ชัดยังบอกไม่ได้ถึงรูปแบบพลังงานนั้นแสดงถึง2 ครั้งในวันเดียวกันจึงขอความร่วมมือในการนำทาง
หลังจากประชุมเสร็จผมก็รีบนำเอกสารบางอย่างไปให้ชาลอตเธอเปรียบเสมือนน้องสาวของเราคนหนึ่งโดยที่พ่อกับแม่เราเป็นเพื่อนรักกันเราโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆชาลอตรุ่นเดียวกับน้องสาวผมคือพิรดาผมถึงไว้ใจเธอให้นำเอกสารนี้ไปให้พิรดาโดยด่วนและเน้นย้ำให้ดูให้ละเอียด ส่วนผมจะต้องเดินทางตอนเช้าเพื่อนำทางให้กับทีมต่างชาติ
ทีมสาลักทีมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่จะมีคนเก่าแค่ไม่กี่คนแต่ที่สำคัญคืออุปกรณ์ที่นำมาเป็นอุปกรณ์ค้นหาชั้นสูงปฏิบัติการนี้เป็นความลับเฉพาะจึงต้องใช้การเดินเท้าเข้าไป ก็เป็นการดีต่อทางเราเพราะป่าในประเทศไทยยังมีอะไรที่มากกว่าที่เห็นต่อให้สุดยอดของเครื่องมือด้วยก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ผมรู้จุดที่พลังงานนั้นอยู่ตรงไหนแต่เครื่องบอกพลาดไปหลายองศานั่นเป็นผลดีกับเราจะได้ลองของสายลับดังระดับโลกหน่อยจะได้รู้จักเมืองไทยดีขึ้นผมกล่าวยิ้มยิ้มในใจ
เมื่อซักซ้อมทุกอย่างดีแล้วผมก็เริ่มการนำทางสิ่ง ที่ไม่เคยลืมในการเข้าป่าทุกครั้งคือจะต้องสะกดป่าก่อนผมได้รับการเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กซึมซับวิชาพรานมาตลอดชีวิต ในหน้าที่การงานผมดูเป็นท่านทูตที่แก่เรียนผมซ่อนตัวจริงของผมไว้มีแค่พิรดาและชาลอตเท่านั้นที่รู้และต่อจากนี้ไปเหล่าสายลับจะได้รับรู้บทเรียนแรกกันละที่เรียนกับของจริงต่างกันเราฟ้ากับเหวและการเดินทางอีกครั้งก็เริ่มขึ้นแล้วนรกหรือสวรรค์ได้รู้กันขอให้ชาลอตและพิรดาเข้าใจในสิ่งที่ผมบอกไว้ในจดหมายเพราะสำคัญมาก
อีกฟากฝั่งหนึ่งของประเทศไทยศูนย์อนุรักษ์อีกแห่งหนึ่งสองสาวงามกำลังคุยกันถึงเรื่องสำคัญที่ท่านทูตผู้เป็นพี่ชายให้แก้ปริศนาสำคัญและเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆถึงรีบด่วนขนาดนี้หลังจากอ่านจดหมายจบพิรดาก็อมยิ้มที่มุมปากเหมือนเข้าใจแต่ชาลอตยังไม่เข้าใจทั้งสองสาวนี้ฉากเบื้องหน้าคือนักธุรกิจสาวสวยแต่เบื้องหลังนั้นชาลอตมีเชื้อสายเลือดพรานทั้งพ่อและแม่ส่วนพิรดานั้นฉายาเธอในวงการพรานไพรคือสวยสครานตำนานป่าชื่อเสียงของเธอดังไปทั่วโลกที่แปลกก็คือเธอไม่เคยทำร้ายสัตว์แม้สักตัวเดียวทั้งคู่สนิทกันเหมือน พี่กับน้องกันจริงๆมีครูพรานที่ยิ่งใหญ่คือพี่ชายของเธอเองท่านทูตนรินทราเพราะพี่ชายเธอเป็นบุคคลที่มีพรสวรรค์ในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นวิชาพรานทุกแขนงหรือวิชาลึกลับมนตราต่างๆที่สำคัญคือได้เรียนรู้กับกษัตริย์แดนไกลตั้งแต่เด็กจากในความฝันทุกๆคืนเธอยังขอเรียนวิชาเหล่านี้จากพี่ชายเธอจนมีชื่อเสียงโด่งดังในความเป็นจริงแล้วเธอแค่รู้หนึ่งใน10ของพี่ชายเธอแค่นั้นเอง หลังจากเตรียมทีมพรานและลูกหาบแล้วพิรดาก็เฉลยปริศนาที่พี่ใหญ่บอกไว้สถานที่มีจุดพลังงานอยู่ทางนี้แต่ที่พี่ใหญ่พาไปตามที่แผนที่ในเรดาร์ของ CIA บอกไปอีกทางจะอ้อมให้เราไปถึงก่อนและเข้าถึงพลังงานก่อนนอใครนี่คือแผนของพี่ใหญ่พวก CIA มันนึกว่าเราไม่รู้อะไรสถานที่ตรงนี้ฉันรู้จักดีเป็นพื้นที่คนเก่าแก่ของที่บ้านเป็นเพื่อนกับตาเสยพรานของเราทีมเราพร้อมอยู่มีพรานเสยพรานเก่าแก่บุญช่วยเกื้อเจือและที่สำคัญคือขยะหลานกะเหลี่ยงนักเลงโตคนดังยังขาดอยู่คือลูกหาบอีก2คนกำลังดีเพราะไปทางภูเขา
ในขณะที่ทีมของพิรดากำลังเตรียมเดินทางก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครรู้วารีหนุ่มน้อยได้เริ่มเดินทางขึ้นมาบนโลกมนุษย์ และเช่นกันก็ไม่พ้นสายตาของเวหาพญานกพร้อมกับคำบ่นปนด่ามาว่าหน่อยไอ้งูดินคิดจะแอบไปหาเธอก่อนเรา ไม่ได้ละต้องรีบละลงอย่างไรดีถึงดูดีกว่าไอ้งูดินอ้อแบบนี้ดีกว่าดูหล่อ ปกติสองเผ่าพันธุ์นี้เวลาพบกันต้องรบกันตลอดเพราะเป็นอริกันตามสายพันธุ์ท้อแต่เวหากับวารีไม่ใช่แบบนั้น ทั้งคู่มีวัตถุประสงค์เดียวกันคือคุ้มครองไม่ใช่ทำร้ายหรือแย่งชิงนี่คือสิ่งที่ทั้งสองทำมาตลอดฟังดูแล้วหล่อมากไปฟังเขาคุยกันดีกว่าเฮ้ยไอ้งูดินจะรีบไปไหนแล้วทำไมไม่ใส่เสื้อว่าที่บาดาลไม่มีเสื้อใส่หรือจนขนาดนั้นเลยวารีมองมาแล้วตอบแบบง่ายๆว่า เราอยู่ในน้ำกลัวเสื้อปีกเวหาถึงกับอึ้งมันไปเอามุกมนุษย์มานี่หว่ากวนดีซะด้วยแล้วทั้งคู่ก็หัวเราะไปหาเสื้อใส่ก่อนถึงเข้าไปหาเธอระวังนะอย่าให้เธอจับได้ว่า เราเป็นใครไม่งั้นลำบากแน่แผนจะแตกก่อนที่สำคัญคือเธอคือตำนานใครตัวจริงระวังตัวให้ดีคราวที่แล้วเพชรครุฑราชก็เกือบมอดไม่คราวนี้เห็นเปล่าในคอเธอมีองค์สุริยเทพได้กลายเป็นงูปิ้งแน่ นั่นไงตรูว่าแล้วต่อหน้าหญิงให้งูดินมันโชว์พลังหาเรื่องสวยแล้ว ในขณะนั้นทุกคนจะเห็นเพียงแต่ชายหนุ่มสองคนมาขอสมัครเป็นลูกหาบเท่านั้นแต่ในสายตาของพิรดาเห็น เป็นอีกแพงงานสองชนิดกำลังงัดกันอยู่แต่เหมือนมีพลังของสร้อยในคอเธอทำให้สะกดพลังนั้นอยู่
พิรดาถามชาลอตว่าสังเกตเห็นสองคนที่มาสมัครลูกหาบไหมคนหนึ่งผิวออกแดงๆอีกคนผิวออกขาวแต่ในตาดูแปลกๆดูจ้องเธอใหญ่เลยชาลอตตอบมาสั้นๆก็หล่อดีนะเห็นหน่วยก้านดีน่าจะแบกหามได้บอกพรานเสยรับมาเลยเราขาดลูกหาบพอดีจะได้เดินทางกันเลย
เวหาเอ่ยถามวารีว่าให้ท่านหน้าแดงทำไมอย่าเชียวนะจะเดือดร้อนมาถึงเราด้วยเงียบไปเถอะหน้าไอ้นกกระจอกดูมันเรียกเสียหมดไปทำงานเขารับเราแล้วเกือบโดนจับได้ท่านอย่าลืมนะมีแค่แม่นางคนงามนี้เท่านั้นที่สามารถซับพลังของเพชรครุฑราชได้ไม่งั้นเราสองคนจะแย่แน่ การกระทำของทีมมนุษย์ทั้งสี่กลุ่มหาได้ลอดพ้นสายตาของจอมปีศาจตโมทาสเพราะพวกมันก็มีแผนการร้อยแฝงอยู่เช่นกัน มันได้แยกปีศาจและภูตของพวกมันออกเป็นสี่กลุ่มเหมือนกันโดยเฉพาะกลุ่มของเวทิต มันเห็นจุดอ่อนของกลุ่มนี้แล้วมันเลยจัดพิเศษคือเอาตัวภูตที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่กลัวเวทมนต์เข้าทำลายมันคงลืมไปว่าที่กลุ่มนั้นมีวายุกับมะลิอยู่แสดงว่ามันไม่รู้ว่าสองคนนั้นคือใครต่อจากนี้ไปกลุ่มไหนจะโดนก่อนเทพกับมนุษย์และปีศาจใครจะเป็นเหยื่อใครติดตามนะครับ